เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองสุราษฎร์ธานีที่ทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในชุมชนตำรวจท่องเที่ยวได้รับข้อร้องเรียนว่ามีการประกอบธุรกิจโรงแรมที่ผิดกฎหมายและมีการจ้างคนเป็นพนักงานที่ไม่มีสิทธิ์ทำงานในประเทศไทย ตำรวจท่องเที่ยวได้รวบรวมกำลังหลายฝ่ายเพื่อบุกจับโรงแรมที่ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นโรงแรม The 10 คลับ โฮสเทลตั้งอยู่ที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่ามีการเปิดโรงแรมแบบผิดกฎหมายและมีการจ้างคนเป็นพนักงานที่ไม่มีใบอนุญาตซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมาย ในการบุกจับนี้ได้จับกุม 9 คนรวมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งมีการกล่าวหาว่ามีการประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีการจ้างบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีสิทธิ์ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายทางการทำงาน นางสาวกิติพรสัญชาติไทยถูกกล่าวหาเป็นนายจ้างที่ไม่ได้รับอนุญาตในการประกอบธุรกิจโรงแรมและมีการจ้างบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตซึ่งนางสาวได้ตอบกลับว่าไม่มีความรู้และไม่เคยรับรู้ถึงการละเมิดกฎหมายนี้ สำหรับชาวสเปนซึ่งเป็นผู้เป็นนายจ้างของพนักงานต่างชาติถูกกล่าวหาเป็นนายจ้างที่ไม่ได้รับอนุญาตในการจ้างบุคคลต่างด้าวทำงานและไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงผู้เป็นนายจ้างที่เป็นสถานที่ทำงานและลักษณะงานหลักซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมาย ชาวเมียนมาที่เป็นพนักงานต่างชาติถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่ทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่ได้รับอนุญาตและไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงผู้เป็นนายจ้างซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายในการทำงานของบุคคลต่างชาติ การจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันการละเมิดกฎหมายในด้านการทำงานและการประกอบธุรกิจซึ่งเป็นการส่งเสริมให้เกิดความเป็นระเบียบในสังคมและป้องกันการทำลายกฎหมาย แต่ที่น่าสนใจคือการละเมิดกฎหมายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเฉพาะที่นี้เท่านั้นแต่เป็นการเกิดขึ้นอย่างพลาดพลายในที่ต่างๆซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการละเมิดกฎหมายในด้านนี้อย่างรุนแรงทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในชุมชนและทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการละเมิดกฎหมายอย่างรุนแรงในด้านการทำงานและการประกอบธุรกิจ นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าการป้องกันการละเมิดกฎหมายในด้านนี้ยังคงเป็นเรื่องสำคัญและต้องมีการติดตามและตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อป้องกันการละเมิดกฎหมายและส่งเสริมให้เกิดความเป็นระเบียบในสังคม คุณคิดยังไงกับการละเมิดกฎหมายในด้านการทำงานและการประกอบธุรกิจนี้คิดว่ามีวิธีใดที่สามารถป้องกันและปรับปรุงได้หรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจับกุมและการดำเนินการตามกฎหมายในคดีนี้มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการป้องกันการละเมิดกฎหมายในด้านนี้ในอนาคต